วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสังเคราะห์แสงของพืชกันนะครับ การสังเคราะห์แสงของพืชนะครับ มันเปรียบเสมือนกับการต้มอาหารนะครับผม อ่ะ อืมเรียนเรื่องการต้มอาหารกันก่อนเลยนะครับ ใช้อะไรบ้างล่ะครับ ก็ต้องใช้น้ำ แล้วใช้อะไรอีกล่ะครับ ใช้อาหาร วันอาหารของเราวันนี้คือหมูนะครับ หมูนะครับ แล้ว การสังเคราะห์แสงของพืชล่ะครับ มันใช้น้ำเหมือนกันนะครับ ที่เรารดน้ำมานี่แหละครับ มันก็ใช้น้ำที่เรารดน้ำมานี่แหละครับ มันก็ใช้ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มันเปรียบเสมือนเหมือนหมูของเรานี่แหละครับ มันเปรียบเสมือนนะครับ แล้วคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มันย่อได้เป็น ซี โอ ทู นะครับ เขียนก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้ มันใช้อะไรในการต้มนะครับ มันใช้แก๊ส ในการต้มนะครับ แล้วแก๊สมันก่อให้เกิดไฟนะครับ ระวังให้ดีๆนะครับ มัน มันก่อให้เกิดไฟนะครับ แล้วพืชล่ะ พืชมัน มัน มันใช้แก๊สกับไฟไม่ได้นะครับ มันใช้คลอโรฟิลล์ในการจับแสงนะครับ คลอโรฟิลล์อัน อันนี้ก็คือมันเปรียบเสมือนแก๊สของเรานะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้ รวมกันทั้งหมด แล้วต้มต้มต้ม แล้วได้อะไรล่ะครับ ได้ก็ได้ต้องหมูที่สุกนี่ หมูที่สุกนี่สิครับ หมูที่สุกนะครับ ไม่ใช่หมูที่เละ หมูที่ดิบนะครับ แล้วทำไมมันถึงได้น้ำนะครับ ก็เพราะว่าเวลาต้มนะครับ ต้ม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  เราใส่น้ำ เราใส่น้ำนะครับ มันก็จะระเหยขึ้นมานะครับ มันก็ได้ไอน้ำมานะครับ ไอน้ำนะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้ พืชล่ะครับ พืช เสร็จแล้ว มันได้อะไรออกมานะครับ มันได้น้ำตาลกลูโคสเก็บไว้กินนะครับ แล้วมันก็ให้ออกซิเจนแก่เรานะครับ มันให้ออกซิเจนแก่เรานะครับ แล้วมันก็ให้ไอน้ำเหมือนกับอันนี้นะครับ มันให้เหมือนกันเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยครับ มันผมบอกว่ามันจะ มันจะร้อนเนี่ยครับ น้ำมันก็จะระเหยออกมาไงครับ ทำให้เราเย็นสบายนะครับ แล้วออกซิเจนไว้ทำอะไรครับ เราก็ไว้หายใจหายใจ ถ้าเราไม่มีออกซิเจนเราก็ตายไงครับ อ่ะ อ่ะแล้ว สรุปนะครับ พืชมีการสังเคราะห์แสงนะครับ เนี่ยครับน้ำน้ำคาร์บอนไดออกไซด์อาหารหมูอาหารก็คือหมูนะครับ แล้วคาร์บอนไดออกไซด์มัน มันก็เปรียบเสมือนหมูนี่แหละครับ จำให้ดีๆนะครับคาร์บอนไดออกไซด์เขียนคออารอเรือ กาลันแล้วบอใบไม้สระอนอหนูสระไอดอเด็กอสระอกอไก่สระไอซอโซ่คอควายกาลันนะครับ เด็กๆลองทำกันดูนะครับบ๊ายบายนะครับเด็กๆ